One day with me สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาตามติดชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Toca Boca นะคะ เอาชุดก่อนนะคะ ชุดอาบน้ำนะคะ แล้วก็ มาอาบน้ำก่อนนะคะ อย่างแรก แล้วเราก็จะใช้สบู่หนูนะคะ ใช้สบู่หนูนะคะ ใช้สบู่ธรรมดานะคะ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาแปรงฟันนะคะ เอ้ย ขวดตก ดีนะไม่แตก ทาเซรั่ม ทาเซรั่มที่หน้าก่อนนะคะ เรายังไม่แปรงฟันนะทุกคน เก็บยากมาก เอาไว้ชั้นสองก่อน ก็บีบยาสีฟัน แล้วก็จะมาแปรงฟันนะทุกคน แปรงเสร็จแล้วค่ะ แปรงตก แปรงตก โอเคทุกคน ต่อไปเราก็จะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ กดชักโครกด้วย แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนชุดค่ะ ชุดที่เราจะใส่วันนี้เป็นชุด อืม ใส่ชุดไหนดี ใส่ชุดนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศหนาว ตอนนี้ยังหกโมงอยู่ก็ยังมืดๆนะคะ แต่อีกแป๊บนึงน่าจะเช้าแล้ว งั้นเรามาหาของกินง่ายๆกันค่ะ เช้าแล้วพอดีเลย อืม วันนี้กินเป็นปูละกัน แล้วก็เอากระทะก่อน แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ เอาปูใส่ แล้วก็ผสมกัน ได้แล้วใส่จานก่อน ได้แล้วล้นจานเลย นั่งกินตรงนี้แหละ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จานเราก็จะทิ้งน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาล้าง อืม นั่งเล่นเกมสักหน่อยนะคะ ดูหนังดีกว่าทุกคน เออจะไปแล้วจะไปแล้วเออโฆษณามาขั้นตลอดเลย ไม่เป็นไรทุกคน งั้น อืมเรา ไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าเราต้องทำงานก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่หูฟังก่อน โอเคค่ะทุกคนงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินแล้วก็ งั้นเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเดี๋ยวเราจะไปซื้อชานมไข่มุกนะคะ แล้วฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาโทรศัพท์ไป เราใส่กระเป๋าก่อน เอาของไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ อืมเอาไปแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราสแกนจ่ายเอาเนาะ โอเคค่ะทุกคน ไปกัน เอ๊ะแต่เราต้องเปลี่ยนชุดก่อนเพราะชุดนี้มันคือชุดอยู่บ้านนะคะทุกคน เปลี่ยนชุดเป็นชุด ชุดนี้ละไม่ได้อืมชุดนี้ละกัน โอเคชุดนี้แหละ ไปกันค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงมอแล้ว เราต้องไปชั้นสามนะคะเพื่อที่จะไปซื้อชานมไข่มุก โอเคค่ะถึงแล้วไปกันค่ะ มีร้านเต็มเลยขอซื้อชานมไข่มุกหนึ่งแก้วค่ะ ได้ค่ะเอาเป็นสีอะไรดีคะมีตอนนี้มีสีเขียวกับสีส้ม ค่ะ อันนี้สีเหลืองไม่ใช่เหรอคะเอาพูดผิดค่ะสีเหลืองค่ะ โอเคค่ะงั้นเอาสีเหลืองค่ะเท่าไหร่คะ อ๋อราคาประมาณ แก้วละสี่สิบค่ะนี่ค่ะ ไปสแกนตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วทุกคนเราซื้อชานมไข่มุกเสร็จแล้วค่ะเรามานั่งตรงนี้ละกันเนาะ เอ๊ะนั่งตรงนี้ดีกว่า อร่อยมากๆเลยค่ะหมดแล้วอืมถังขยะอยู่ข้างใน งั้นเราไปทิ้งข้างในกันค่ะ น่าจะอยู่ข้างในนะคะคิดว่า อ้าวตรงนี้ เลยเลย ว้าวมีนกด้วยนี่มันพญานกหรือเปล่าเนี่ย น้องเต่าทองนี่นา มันใช่เต่าทองไหมเนี่ยทุกคน นั่งตรงนี้ลมเย็นสบายมากค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราก็กลับบ้านกันนะคะ น้องนก ไหน อยากเอากลับบ้านจังแต่ไม่ได้นะคะ อันนี้มีเจ้าของแล้ว เจ้าของก็คือเจ้าของตรงนี้ค่ะ <laughs> แต่งั้นเราไปลองเล่นอะไรดูก่อนดีกว่า อุ๊ย เออเช่าอันนี้ได้ไหมคะ อืม ได้ค่ะ อืม ได้ค่ะ แต่คุณต้องไปจ่ายตังก่อนนะคะ เออ สแกนจ่ายได้ไหมคะ อืม ได้ค่ะ ไหนคะ เอาบัตรมาสิคะ เดี๋ยวจะสแกนตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เช่าได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เออ ฉันอยากเช่าแค่ยี่สิบนาทีอะค่ะ สิบนาที อืม งั้นได้ค่ะ ไปลองเล่นกันทุกคน เราอยากรู้มากเลยว่ามันสนุกแค่ไหน ยู ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามนะทุกคน ก็ถ้าจะลงไปง่ายๆเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง อ้าวมีถังขยะตรงนี้ด้วยนี่นะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน วิว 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 โอเคทุกคน ครบสิบนาทีแล้วนะคะ อืม คืนค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราอยากเข้าห้องน้ำมากเลย เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน เราจะเอาของวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เขาห้ามเอาเข้าไป อย่าแอบดูนะ ตูด เสร็จแล้วค่ะ <sighs> ทุกคน เสร็จแล้ว งั้นเรากลับบ้านกันเลยละกัน ปิดประตูก่อน ถือของ เฮ้ย เอาของวางก่อน ล้างมือ เช็ดทิชชู่เช็ดมือ ปิดน้ำ เสร็จแล้ว ทิ้งขยะ โอเคทุกคน เรากลับบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ แล้วน่าจะไหนนะคะ ค่ะ เขาเป็นคนดีมากกันทุกคนเลยทุกคน มาถึงแล้ว อืม เรากลับกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เรามาถึงแล้ว อะไรน่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาของไปเก็บก่อนนะคะทุกคน เอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ กินน้ำก่อนดีกว่า โอเคทุกคน <sighs> นอนพักดีไหมนะ ไม่เอา มานั่งเล่นกับน้องหมาดีกว่าทุกคน ห้องห้อง ห้อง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 วักวัก เราก็จะเล่น iPad นะคะ ปิดดีกว่าทุกคน เล่นเสร็จแล้วเราเปลี่ยนชุดกลับก่อนนะคะทุกคน ฮ่าทุกคนเรามาอ่านหนังสือดีกว่าค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะคะ ก็จะมีการลงทุนอยู่นะคะ อันนี้มีสองแบบแบบนะคะ ก็เลยมีสองเล่ม อ่านหนังดีกว่าค่ะ อันนี้ซีซั่นหนึ่งนะทุกคนเรายังไม่เคยอ่านเลย มีตั้งสองซีซั่น โอเคทุกคนอ่านจบแล้ว เบื่อ งั้น เราก็นี่ก็เย็นแล้ว งั้นกินอาหารเย็น งั้นกินข้าวเย็นเลยดีกว่า ข้าวกลางวันยังไม่ได้กินเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามากินข้าวเย็นกันเลยดีกว่า อืม ตอนเช้ากินปูไปแล้ว งั้นวันนี้กิน งั้นตอนนี้กินฮอทดอกดีกว่า แล้วใส่อันนี้ลงไป ทอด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  เสร็จแล้วค่ะ ต้องเอาจานอันใหม่นะ เตรียมมีจานสามอันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ เพราะว่า ไม่ได้ล้าง เพราะว่าข้าวกลางวันไม่ได้กิน <laughs> ฮ่า แต่เราก็มากินตอนนี้ได้ค่ะ ไปกินกันค่ะ น่ากินมากเลย ย่ำ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยล้างจานเนาะ งั้นวันนี้เรา กินน้ำก่อน เอาแก้วก่อนนะคะทุกคน เปิดตู้เย็นแล้วก็เทน้ำค่ะ เย็นชื่นใจมากเลยค่ะ เราไม่ เราล้างแก้วด้วยนะคะ <laughs> น้ำกินได้ค่ะ <laughs> ปิดทีวีก่อน เอ๊ะ ปิด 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 โอเคค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปวันนี้เนี่ย คงจะจบไปแล้วนะคะ ต้องใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะคะ ตอนนอนเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย คงไม่มีอะไรแล้ว งั้นเราไปอาบน้ำแล้วก็จบคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ มืดยัง ยังไม่มืดเลยทุกคน แต่ท้องฟ้าใกล้มืดแล้วนะคะ อุ๊ย ลืมเปลี่ยนชุด <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยชุดก็เปียกแล้ว ยังไงก็ต้องอาบน้ำอยู่ดี ลืมเอาโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าเลยทุกคน เอาชุด เอาชุด ชุดอยู่ไหนนะ โอเคค่ะทุกคน ไปอาบน้ำกันเลย โอเคค่ะ เราไม่เข้าห้องน้ำนะ อุ้ยลืมใช้สบู่ หยิบสบู่ก่อน อันนี้ใช้ในน้ำก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เช็ดหน้าก่อน แล้วก็แปรงฟันนะคะ ล้างล้างล้าง โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน ชุดนอน ชุดนอน ใส่เป็นตัวนี้ละกัน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เอาน้องหมามานอนก่อน น้องหมามานอน นอนเร็ว บ๊ายบาย